เอาละครับก็ขอสวัสดีด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Kamen Rider Battride War Party 5 <laughs> โอเค เราจะ part ที่แล้วเราปลดล็อกไปเยอะมาก เราจะมาเล่น ด่านนี้กัน น่าจะเป็นด่านเคลียร์นะ อันนี้น่าจะเป็นด่านเคลียร์ นี่อะไรเนี่ย อันนี้เป็น double อันนี้เป็น แฟงจ็อกเกอร์ หลังจากจบ part ที่แล้วมันปลดล็อกเยอะมากดูดิ นี่เดี๋ยวมานั่งไล่กันดูดีกว่า คูกะอากิโตะริวคิ อากิโตะนี่มันจะมีปลดล็อกเพิ่ม คิดว่าน่าจะเป็น มัน ต้องมีอีก2ตัวดิ ต้องเป็น GT กับกิลถูกไหม อย่างน้อยต้องมี GT กับกิล มันต้องมาเป็นแพ็คเว้ย มันจะมาแค่ GT หรือกิลแค่ตัวเดียวไม่ได้อะ ริวคิภาคนี้น่าจะมาไม่ครบ ปกติมันจะต้องมาครบ13ตัว แต่อันนี้น่าจะมาแค่ ริวคิกับไนท์หรือเปล่า หรือมีตัวอื่นมาเพิ่ม ส่วนอันนี้ต้องมีไคสะ เบรดนี่ก็น่าจะต้องมีคุณทาจิบาน่ามา อันนี้ไม่รู้ <laughs> มันต้องมีตัวอื่นมาเพิ่มใช่ไหม คาบุโตะเนี่ย มันจะต้องมี เรามานั่งไล่ทำไมเนี่ย <laughs> คาบุโตะเนี่ยต้องมีการแท็กมา อันนี้ต้องมีซีโร่นอต มันมีพลังตัวเดียวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องอะไรเยอะแยะ ดิเคก็ต้องมีดีเอกับคูกะ อ้าว เดี๋ยว ถ้ามันเว้น3ช่องอย่าง ถ้ามันเว้น 3-4 ช่องอย่างเงี้ย แปลว่าไอ้พวกเนี้ยที่ผ่านๆมาจะมาเพิ่มแค่อีก เรื่องละตัวสิ ว้า อันนี้เป็น double อันนี้เป็น double ร่างปกติ อันนี้เป็นแฟงจ็อกเกอร์ แฟงจ็อกเกอร์ อันนี้น่าจะแบ่งนะ แบ่งก็คืออันนี้เป็นโชทาโร่ อันนี้เป็นฟิลิป แล้วก็เดี๋ยวต้องมี Excel มาใช่ไหม อุ้ย แปลว่ามันต้องมีสกอลกับเอเทอร์นอลมาด้วยดิ มันเว้นไว้ให้อ่ะ โอ๊ตเนี่ยมันต้องมีเบิร์ด แต่เบิร์ดมันมี2ตัวไงประเด็นอ่ะ นี่มีเมเทโอ วิซายต้องมีบีส ใช่ไหม หมดแล้ว ที่ปลดล็อกได้ตอนนี้ โอเค เราได้สาระมากพอแล้ว เราจะเอาตัวอะไรไปดี เราอยากได้คาบุโตะ
俺は天の道を行き、全てを司る男。
ผู้ก้าวเดินเป็นวิถีแห่งสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่ง อยากเอาเรนโอไปเล่นด้วยอ่ะ อีเชนจู เอาละ
俺は天の道を行き、すべてを司る男。
เอาละนะ
キャスト
Cast off
おばあちゃん。
Clock up
世界の中心は俺だ。
Clock up Clock over ไม่ได้ ไม่ได้หรอกนะ
俺の進化は光よりも速い。
Clock over Clock up ต่อเรื่อยๆ เห็นตัวมันเยอะๆอย่างนี้แล้วถึงไอ้นี่เลย นึกถึง Dead Rising
プト
Cash on
キャス ト
Cash off โอ้มันไปสร้าง damage อะหรือมันไม่โดนวะ โอ้ย อะไรอะ
俺はすでに勝利をつかんでいる。ライダーキック。
เดี๋ยวนะอโพโลไก เนี่ยอโพโลไกหายไปไหนอะ
当然、俺は一番強い。ライダー、おばあちゃんが言っていた。
อือ
料理は手
ไม่โดนตัวที่อยากจะโดนเว้ย
戦闘も同じ。
อุ้ย อันนี้เป็นอโพโลไกร่างแบบ ร่างที่สู้กับพวกไรเดอร์เฮเซไม่ใช่ร่าง original เจอกันหน่อยมา ไอ้โมโม
お前、頑固で根性あるじゃねえか。
俺は世界。
มึงจะไปปัดมันออกทำไมเล่า
世界がある限り、
มึงอะไรผิด
俺はある。
อ้าว จบเลยเหรอ จบแล้วอ่ะ ไม่ให้เล่นได้รอบเดียวอ่ะ มันไม่มีให้แก้ ช่างมันเถอะ ว้า โอ้ คูกะอากิโตะริวคิ ไฟส์ เบรดด้านบนเบรด ฮิบิกิคาบุโตะเดนโอ คิบะดิเคดดับเบิลโอส โฟเซ วิซาโด โอเค งั้นเราเริ่มทีละตัวเลยแล้วกันนะ ชึบ เราจะไล่ทีละตัวตามลำดับเลย เอาเล่นอะไรก็ได้ใช่ไหมที่ไม่ใช่คูกะ คือต้องสู้กับคูกะหรือว่ายังไงอะ ไม่รู้สิ เอาโมโมแล้วกัน <laughs> เอาเดนโอไปแล้วกัน ไม่เอาคู่แล้วเอาคู่ไปมันปั่นป่วนว่ะ มันสู้ยาก พระเอกมาแล้วไปเลย อีกยอ โอเคท่าเหมือนกัน โอ้ย โรบฟอร์มแอคฟอร์มกันฟอร์ม เอ้ยมีวิงฟอร์มไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่วิงฟอร์มอันนี้ร่างรวม แล้วเหมือน part ที่แล้วเราไปเปิดกล่องเอาวิงฟอร์มได้ไม่ใช่เหรอวะ
強くならなくちゃ。
มาเถอะดาบผ่ารถไฟ ย่า ย่า เดี๋ยวก่อนเอาเนี้ยปิด เอา ตัดนี้เลย
俺はみんなの笑顔を守る。2000の技を持つ男、
เดี๋ยวก่อนต้องสู้จริงใช่ไหม
到着です。俺が相手します。
กันฟอร์ม เอ้ย อีกคือยอ ขอจัดการนายก็แล้วกันนะ ไม่รอคำตอบละ ชีกระแส เอาละ อ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่ร่างรวมนี่หว่าร่างรวมคือร่างนี้ เฮ้ย โอ้โถเอ้ย กูสาบเพิ่ม ท่าไม้ตายของฉัน Part 2
まだこれからです。どういうこと？
เอาละ เฮ้ย Dragon Form ดาบก็สู้กับดาบสิวะ
運が悪くても僕はやるよ。
เอางี้แล้วกันนะ Axe Form มาเลยคิทาลอส ความแข็งแกร่งของข้าจะทำให้เจ้าร่ำไห้
ダイナミックチョッ
Dynamic Chop อุ้ย Dynamic Chop
ダイナミック。
โอ้ย ทำไม Dragon Form โหดจังวะ เดี๋ยวนะ เหมือนเห็น ไม่ใช่ อันนี้ Sword Form Axe Form Gun Form Rope Form คือ ไม่ใช่โลบดิล็อต อุ้ย ขอตกนายเลยก็แล้วกันนะ ไม่ใช่สิ จะลองตกนายดูเลยก็แล้วกันนะ ขา อือ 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 หายไปแล้ว Sword Form เดี๋ยว กดผิด มัน attack ไม่ได้เหรอวะ นี่ไงวิงฟอร์ม เราว่าอยู่แล้วว่ามันปลดล็อกแล้ว จำไม่ได้อ่ะจำบทพูดของซีกไม่ได้อ่ะ เฮ้ย
弱くて運が悪くても僕はやるよ。
อื้ออื้ออื้อ
我が刃の前にひれ伏せ。汚れた手で。我が刃の前に
อยากชา เฮ้ยซีกโหดอ่ะ ซีกไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ ไม่ต้องใช้ท่าอะไรเยอะแยะเลยซีกอ่ะ อุ้ย ยัดชา เพื่อ จบ หนีไปอีกแล้ว ว่าแล้วต้องเป็นร่างนี้
弱くて運が悪くても僕はやるよ。
ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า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  นี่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  โอ้ย อย่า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  โอเค โอเค ยอดชา ฮะ ชิ หมดแล้ว หนีแล้ว เราเห็นกล่องแต่เมื่อกี้ละ เอา แล้วกูเอามือไปโดนอีกแล้ว เอ้ย ฉันเหนื่อยมากเลย เฮ้ย
見ててください、俺の変身。みんなの笑顔のために俺は戦う。
เฮ้ย ได้ลูกสีแดง
勝てるかな。
ความแข็งแกร่งของข้าจะทำให้เจ้าร่ำไห้
ダイナミック
ไดนามิกชับ แล้วมึงเลยตลอดเลยให้กูล็อกทำไมอ่ะ
ダイナミック。
อือ เอ้ย ฮือฮือฮือ อีอี เฮ้ยอ่อนหัดนัก อ่อนหัด
行くぞ
อีกซอ กันฟอร์ม ขอจัดการนายกันแล้วกันนะ ไม่รอฟังคำตอบละ อุ้ย แหม เหมือน รู้ดีนักนะตอนกูบล็อกอยู่แล้วไม่ตี เปี้ยงให้เปี้ยงให้เปี้ยงเลย เปี้ยงเอาให้ อื้อ ไม่ใช่อะไรกูจะรอ กูเก็บเกรดเฉยๆให้มึงตีเนี่ย หมดแล้ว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 มาออกมาออกมา เฮ้ย ไอ้ อุ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย มาหนึ่งนะมาหนึ่งนะมาหนึ่งนะขอร้องขอรอก่อนขอหนึ่ง เอ้ย วีฟอร์ม ให้จบเลยเหรอ ยังไม่อยากจบอะอยากจบด้วยร่าง อยากจบด้วยร่างพิเศษอะนะ ซอสฟอร์ม มา ย่า
まだまだ楽しい時間は終わらねえみてえだ。
มาดามาดา
弱くて運が悪くても僕はやるよ。
ว้าว อุ๊ย อะไรอ่ะ นั่นของคุกะนี่ใช่ไหม โอ้โหแล้วอุตส่าห์เปิดแรงเอทั้งทีได้อะไรยิง เอาล่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยมาต่อกับ อากิโตะในคลิปหน้าก็แล้วกันนะสำหรับในคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าใครอยากสนับสนุนผมเนี่ยสามารถทำได้ในการกด Super Thanks ที่อยู่ข้างล่างนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในวันจันทร์ See you.